สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Flag Channel นะครับ วันนี้จะมาทำความรู้จักกับ ธงจากวันแม่ถึงวันพ่อ 116 วันสร้างสามัคคีนะครับ ธงจากวันแม่ถึงวันพ่อคืออะไรเหรอครับเนี่ย ธงจากวันแม่ถึงวันพ่อ 116 วันสร้างสามัคคี ว่าเป็นโครงการที่สืบเนื่องจากงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2551 ที่ผ่านมา ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของการกระตุ้นจิตสำนึกของปวงชนชาวไทย ในการสร้างความสมัครสมานสามัคคีอย่างต่อเนื่องจนมาถึงที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวา และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2561 รวมระยะเวลา 16 วัน นายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ความหมายของตราสัญลักษณ์จากวันแม่ถึงวันพ่อ 116 วันสร้างสามัคคีนะครับ ภาพตราสัญลักษณ์มือที่เกาะเกี่ยวเป็นรูปหัวใจ แทนความหมายของพลังสามัคคี คนไทยที่เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่า สู่หนึ่งศูนย์กลางของหัวใจคนทั้งประเทศ นั่นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยใช้สีฟ้าและเหลือง อันเป็นสีประจำทั้งสองพระองค์ ตัวหนังสือชื่อโครงการที่ใช้เช่นเดียวกันสุดท้ายคำว่าสามัคคี แทนใช้คือธงชาติไทยสองสีคือสถาบันชาติศาสนา และแสดงถึงคนไทย และสถาบันพระมหากษัตริย์ สีน้ำเงิน คือศูนย์กลางของรวมใจของคนไทยทั้งชาติ โดยตราสัญลักษณ์ของโครงการ นอกจากปรากฏบนธงที่จะนำไปประกอบกิจกรรมการเดิน วิ่งทั่วประเทศแล้วนั้น ยังจะปรากฏบนสายรัดข้อมือที่จำหน่ายเป็นเครื่องหมายที่ระลึกแสดงถึงเจตจำนง และร่วมพลังสามัคคีอีกด้วย หลักฐานการใช้จริงในการเดินปั่นจักรยานวิ่งใน โอกาสงานวันแม่ถึงวันพ่อ 116 วันสร้างสามัคคีครับ งั้นก็สำหรับแค่นี้ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีครับ